อุโบสถวัดวังใต้ บ้านหมี่ ยังคงความงดงามให้เห็น พื้นๆเรียบๆเนี่ยเป็นเสน่ห์ในตา ใบเสมามีเอกลักษณ์ ทำเป็นมงกุฎครอบ ดูแล้วโดดเด่นมาก ศิลปะลายเขียนประตู เป็นรูปช้างแล้วก็มีรูปพระอินทร์ แต่ละบานศิลปะจะไม่เหมือนกัน นี่อีกบานหนึ่ง ข้างหน้าเป็นเทพพนมข้างบนเป็นเทพพนม และนี่ก็อีกบานหนึ่ง จะไม่เหมือนกัน ข้างหน้าโบสถ์มี พระพุทธรูป ปางลีลาถวายพร ภารกิจเที่ยววัดวันนี้อยู่ที่วัดสว่าง วัดวังใต้